อ่าเพลินขึ้นมาผานางดำนะครับ มาเจอน้องดิวนะครับ เป็นเจ้าของรถเวสป้านะครับ น้องเขาแต่งไว้สวยมากเลย ก็เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูรอบๆก่อนแล้วเดี๋ยวจะมาถามน้องว่าน้องเขาทำอะไรไปบ้างนะครับ
อันนี้ร้อยห้าสิบหรือร้อยร้อยห้าสิบสปรินท์ร้อยห้าสิบ รถปีล่าสุดเลยฮะ
อันนี้รถปีสองพันยี่สิบ
น้องเขาเป็นสายแคมป์นะครับ
สายใบปะเนี่ย
<laughs>
น้องสายใบปะเนี่ย
เวสป้านะครับ ตัวสปรินต์นะครับ
ขอใบสักใบหนึ่ง
สีแดงนะครับอ่ะเดี๋ยวรบกวนน้องดิวนิดนึงครับ ก็สวัสดีนะครับน้องดิวครับ น้องดิวครับเวสป้าน้องดิวมีทำอะไรไปบ้างครับ เริ่มจากชุดหน้าเลยก็ได้ครับ
เป็นดั้งคาร์บอนครับ
อ๋อเป็นดั้งคาร์บอนนะครับตัวนี้นะครับดั้งคาร์บอนแท้
คาร์บอนแท้ แล้วก็เปลี่ยนแผ่นเพจ
อ๋อเพจนะครับ
ของมารุ
เพจเป็นของมารุนะครับ
แล้วก็มี
เวสป้านี่เขาเรียกดั้งเหรอครับ
อ่าใช่ตรงนี้เขาเรียกเป็นดั้งครับ
ครับผม
มันจะเป็นเหมือนสันจมูกคนน่ะ
อ๋อเนคไทเหรอ
เขาก็เลยเรียกดั้ง
เป็นดั้งสีแล้วก็มีแรป
อืม
ไฟเลี้ยว
อ๋อแล้วไฟเลี้ยวมา
สีดำสโมกครับแล้วก็ไม้
อ๋อแล้วก็เดี๋ยวไปดูตรงไหนนะครับ
ไม่ก็มก
อ่าไมค์ก็มีฟิล์ม smoke ติดอยู่
ไฟเลี้ยวหน้าหลัง
นะครับ ก็เผื่อเจอแดดเจออะไรใช่ไหมครับ
แล้วก็มีเปลี่ยนสีที่แรกเดิมเป็นสีขาว
อ๋อเดิมรถเป็นสีขาวนะครับ ก็เลยทำเป็นสีแดงแดงออกแดงเลือดหมูป่ะครับ
แก้ว
แดงแก้วใช่ไหมครับ อืมสวยดีเหมือนกัน
ไม่ไม่ค่อยดีดนะแต่เขา
ถ้าดูในกล้องอาจจะแบบไม่ชัดนะครับ แต่ว่าเนี่ยครับ
แก๋วเลยนะ
ฉ่ำนะครับ
อืมแก๋ว
แจ๋วมาก
ไม่ได้ล้าง
<laughs>
แล้วก็มีตะแกรงหลัง
อ๋อมีตะแกรงหลังด้วยนะครับ ตะแกรงหลังน้องเขาทำมาเพื่อจะไว้ยึดสัมภาระ ตะแกรงหลังนี้ประมาณเท่าไหร่ครับ
อันนี้พันแปด
อืมพันแปดเองไม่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 แรงมาก แล้วมีอะไรอีก
ยางวะ
แม็กเป็นของ
อ๋อแม็กติดรถแต่ว่าไปทำสีใช่ไหมครับ
สีก็ติดรถ
อ๋อ แล้วยางยางติดรถด้วยไหมครับ
ยางก็ติด
อืม ยางมันจะเป็นหลังนะครับ มันจะเป็นหนึ่งสองศูนย์เจ็ดสิบทับสิบสองนะครับล้อสิบสองนิ้ว
น่ารักดีเนาะ นี่เดิมเลยเหรอ
นี่ครับ Vespa Sprint นะครับร้อยห้าสิบ
เท่าไหร่ครับ
ผมว่าตอนนี้คนเริ่มหันมาเล่นเวสป้ากันเยอะแล้ว
สี่ ซื้อรถเราได้สามคันครับ
<laughs> ราคาเท่าไหร่นะเขาขอขออีกทีนะน้องดิว
สี่ครับ
หนึ่งแสนสี่หมื่นบาทนะครับ อันนี้น้องดิวซื้อสดหรือว่าผ่อนครับ
ก่อนครับ
อ๋อ rate ผ่อนนี้บอกได้ไหมครับ
อะไรนะครับ
rate ผ่อนบอกได้ไหมครับ
ได้
ตกเดือนเท่าไหร่ฮะ
อันนี้ของผมตกสามพันแปดครับ
อืมเดือนหนึ่งสามพันแปดดาวไปเท่าไหร่นะครับ
ผมดาวหมื่นหนึ่งครับ
อื
กี่ปีครับ
ม
อันนี้สี่ปี เสร็จเสร็จอะไรผ่านก็แสนแปด
อืมก็ฟังไว้เป็นแนวทางนะครับเผื่อใครอยากขี่เวสป้านะครับ
ต้องมีตังค์นะครับ
ปกติผมจะมีต่อพ่วงท้ายด้วย
อืมมีพ่วงท้ายด้วยเหรอครับ
ใช่
โอ้ยงั้นเดี๋ยววันหลังต้องนัดน้องดิวมา <laughs> รีวิวกันใหม่ละ
เนี่ยนี่ฟาร์มที่นี่เหรอครับ
ผมไปแก่งลานรักมาครับตั้งแต่เมื่อคืน
แก่งลานรักสระบุรี
อ๋อแก่งลานรักสระบุรี
ครับออกไปสิบกิโลเดี๋ยวจะไปนู่นเหรอครับ
อันนี้จะกลับแล้วครับ
อ๋อกลับแล้วมาแวะ
อันนี้กลางตั้งแต่เมื่อคืน
อืมก็สำหรับ วันนี้ก็ขอบคุณน้องดิวมากนะครับที่มาให้ข้อมูลของเจ้าเวสป้าของน้องดิวนะครับ ก็เดี๋ยวฝากน้องดิวไว้นะครับสำหรับช่องไร Pum Rider th นะครับถ้าเกิดยังไงก็ฝากช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ
ครับผม
ครับขอบคุณมากครับ